มาจ้า วันนี้เรามากินมาม่าไส้กรอกไข่นะคะ แล้วก็น้ำซุปดำจ้า ขอเทเลยนะ ว้าว อันนี้คือซุปน้ำดำนะคะ โอเค มาจ้า วันนี้เราจะมากินกัน สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องแม่วาคนอุบลนะคะ อันนี้แม่วาอยู่ข้างๆเลย มา แม่วาสวัสดีหน่อย ไม่เห็น
สวัสดีจ้า พี่น้อง วันนี้ลูกสาวกินคนเดียวจ้าแม่ว่าบ่ได้กิน
แม่ขยิงเขาอยู่
<laughs> ไม่ได้เห็นจ้าสวัสดีจ้า ไปจ้า
วันนี้ที่จะมากินคนเดียวนะคะ มาจ้า เพราะว่าแม่ไม่ได้กินซุปดำไง แต่นี่เป็นอาหารของเราเองนี่เลย มีไส้กรอกนะคะ แล้วก็เส้นมาม่านะจ๊ะ เป็นมาม่าหมูสับนะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ดาวจ้า มา เรามากินกันเลย แล้วก็มีผักแก้มด้วยนะ มีถั่วพูมะเขือเปราะ แล้วก็ผักกาดผักสลัดนะคะ เริ่มเลย เดี๋ยวแม่ขอช้อนให้หนูหน่อยได้ไหม มากินกันเลยจ้า กินไข่ดาวก่อน อันนี้เป็นไข่ดาวน้ำ ไข่ดาวแบบไข่เวฟอ่ะ โอ้มันเยิ้มๆด้วยอ่ะ ดูจ้า กินกับน้ำดำดีมาก น้ำดำคือหวานมาก หวานหวานเค็มๆกำลังดี นี่ขาวๆ นี่ถั่วอ่ะ ไส้กรอก อันนี้เป็นมินิค็อกเทล เป็นเช่นเลย กินคนเดียว ก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กินผักสลัด
กินคนเดียวก็อร่อย
อร่อย แต่นั่นแหละ <laughs> แซ่บ แซ่บอยู่นะ สดซุป อร่อย ใครจะซื้อน้ำดำที่เป็นขวดๆมาแล้วก็มาทำมาม่าแบบนี้ก็อร่อยนะจ๊ะ ใส่หมูใส่อะไรก็ได้ แต่นี่เราไม่มีแล้วก็ไส้กรอกกับไข่ก็โอเค อันนี้เหมือนเมนูเร่งรีบ คำใหญ่ๆ แม่ให้โจทย์มาหนูต้องกินผักหมดไหมเนี่ย
ผักนิดเดียวกินผักเยอะๆย่อยง่ายๆขับถ่ายดี มาม่าก็ห่อจัมโบ้ มาม่าห่อจัมโบ้
มาม่าห่อจัมโบ้ มาจ้า มากินด้วยกัน วันนี้ทิพย์กินคนเดียว ผักสลัด ผักสลัดสวยมาก แบบสีสวยอะ จิ้มน้ำ เหลือมะเขือเปราะได้ไหม
เขือเปราะไม่หมดไม่เป็นไร เส้นก็เยอะแยะ เทกินนะ
กินกับน้ำดำคือดีมากจริงๆแล้วเนี่ย น้ำดำมันก็เหมือนพวกซอส พวกซีอิ๊วปรุงรสอะ แขนยาวมาก ใครหิวหิวก็กินมาม่าตอนกลางคืนจ้ะ ถ้าไม่มีตอนกลางคืนก็พรุ่งนี้เช้าก็ไปซื้อ
ตอนนี้น้ำทิพย์กินตอน5 ทุ่ม
อย่าไปบอกเรา กินตอน5 ทุ่มนะ
<laughs>
ใกล้หมดแล้ว แซ่บอยู่จ้า อยากกินแบบนี้ หมดแล้วจ้า
ฝากช่องเลยนะ
ฝากช่องอาจจะบอกว่าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยนะคะ วันนี้เรามากินมาม่าซุปดำไส้กรอกแล้วก็ไข่ดาวค่ะ ตอนนี้หมดแล้ว จะเลย <laughs> ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ